หลังจากเมื่อวานนี้ไปทำการ เอาลำตัวของสุริยาไปล่องที่บ้าน ติ้วอำเภอค้อวัง ปรากฏว่ากะลำตัวของสุริยาก็ถือว่า ใส่ได้ดีเลยล่ะ เมื่อวานนี้ ไปสองบังของสุริยา ให้พญบูดเป็นคนล่างเอง บังหนึ่งแล้วก็ทีมงานเอามาบังหนึ่งเอามาใส่สูตร สูตรเหล่าบางหางเบา หางสีขีดเหลาปลายหางออก แต่ว่ากะถือว่าลำตัวกะใส่ได้ แต่ว่าด้วยประเด็นที่ขึ้นฐานดน ขึ้นฐานดนประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีประมาณนี้แหละ ก็เลยบ่ได้ตีเงิน ราคามันดนหลายเพราะว่าบั้งไฟบางบังก็แตกค่าฐานบางบังก็ขึ้นไปหางกิดหางกาดรวบยอด ส้นยอดมาลึงตึงตั้งเพราะมันดนหลายนะ เพิ่นก็เลยพากันไปถอยยอดไอ้ถอยต่อลงอีกปกติจูดประมาณสองเส้นสิอยู่นี่นะนี่ อยู่นี่ บางก็เลยถอยลงมาจูดอยู่นี่นี่ บั้งไฟก็ถือว่าออกได้สวยอยู่ แต่ว่ากะ ด้วยการถอยต่อกะเลยทำให้ยอดเนี่ยมันอ่อนมันต่าวต่าวเขายอด เลยขึ้นบ่สูงปานใด หางกะ เต็งเล่าบ่อยู่ คือไอ้ใส่กระดาษห่อนั่นล่ะแต่ว่า มันอาจจะเป็นว่าหัวเผาบ่ล้างเหล้าเหล้าบ่เกี่ยงได้จังไดน่ะหรือมันเต็งเหล้าบ่อยู่ก็บ่จักนะมันเอาหัวหนัก เวียงลงมาเอาหัวเดินจักหน่อยบ่เดินน้อยเดินเดินหลายเติบจ่วงๆเป็นบางเป็นบางบาทนะนะ มันบ่ลงตีเป็นวงแคบๆคือของสร้างยา ก็เลยได้สองร้อยแปดสิบอืมเบาเรียงเวลาได้สองร้อยแปดสิบพอดี ก็ถือว่าผ่านอยู่แต่มันไล่เจ็ดสิบก็ได้ แต่ว่ากะมันขึ้นดนก็เลยบ่ไล่ของสร้างยาได้สามร้อยสามสิบอืมลำตัวกะที่รี่บินสูง ยอดเพิ่นแนว เพิ่นก็เคยล้างเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าไปใส่น้ำหลายยอดมันนี่เอาแค่มันมันแล้วก็แตะส่วงข้อน้อยๆที่นี่มือล้างเฮาผู้กำลังล้างใหม่นี่ ก็เลยบ่ทันได้เคยบายสูตรของเพิ่น เคยล้างแต่ของอาจารย์พญาศากก็เลยฝากน้ำใหม่นึงอยู่นี่ ถ้าแม่นจูดตั้งแต่ตอนขึ้นฐานที่แรกก็ย่านก็คงสิขึ้นได้แต่ว่าก็คงจะไหลนะไหลก็อาจจะบ่ผ่านราคาจังซี่นะ เพราะว่าขึ้นฐานดนประมาณชั่วโมง เกือบชั่วโมงครึ่งน่ะ จูดไปแล้วนี่ แทนที่มันสิข้อแห้งข้อหยัง มันสิแห้งมันสิเข้ายอดตึงตั้งเสียแต่ว่าขึ้นไปแล้วยอดมันยังอ่อนต่าวต่าวแสดงว่าถ้าจูดเลยแต่ตอนนั้นก็คงจะไหลนะ ความคิดดอกว่าหรือมันจะเกี่ยวกับการที่ว่าจูดเลยมันอยู่ที่สองเส้นมันอาจสิไปได้จังซี่นะเพราะว่า ผ่านมาชั่วโมงกว่ามาถอยต่อลงอีกมันก็เลยทำให้ยอดมันอ่อน หมอกะถือว่าสีล่างถืออยู่ มันที่นี่มันก็เลยยั่งอยู่อีกบังหนึ่งนี่เป็นบังของอาจารย์พญาศักดิ์ ว่านี่ก็ทำการเอาไปน้ำกันทั้งสามบัง แต่ว่ามันบ่ได้จูดมันคำบังไฟมันหลายแห้ง ก็เลยแกลบมาอีกนี่เป็นบังไฟที่ล่างแล้ว ล่างแล้วที่หนึ่งอะเด้นี่ นี่ แกไปแล้วสองบานบ่ได้จูดเมื่อวานนี่แกลบมาอีกเป็นสามบานพอดี ถามบานนี่มันยังเหลืออยู่นี่บังหนึ่งบานนี่วันที่สิบห้าวันอาทิตย์นี่ มีมองไหนเนี่ยแถวยโสธร อ่าสี่พิกัดเพื่อมึงกันนะนี่ เขาว่าอยู่แถวบ้านพ้นท่านค่ำเขื่อนแก้วแมนบอวันที่สิบห้า หรือบ้านแรงหนูบ่ อ่าที่สุดของความวุ่นวายไปหันอีกเบิ่งกันนะ <laughs> ผู้ใดหูข่าวว่ามีแถวไหนคอมเมนต์มาบอกด่วน จะได้วางแผนเตรียมทีมงาน นำไปจัดการให้มันสิ้นซากมันหลอกมันหลอนอยู่นี่ <laughs> แกลบไปแกลบมาอยู่นี่ เออนี่ สรุปแล้วก็คือ วันที่สิบห้าผู้ใดหูข่าวว่ามีหม่องใดวันอาทิตย์นั่น เพราะว่าสร้างยาเพิ่นว่างแต่วันอาทิตย์วันปกติเพิ่นสอบมอไซค์นะ เพิ่นก็เลยฝากถามเพิ่นกำลังสิเข้าฟอร์มมันว่าสิมาเข้าฟอร์มช่วงปลายฤดูกาลอีกแล้วว่าซั่นเนาะช่วงต้นฤดูกาลลำดับบ่ลึงตึงตั้ง <laughs> เอาเนี่ยพี่น้องคันมีหม่องโจทย์มีหม่องใดอยู่ใกล้อยู่ไกลหม่องใดโซนยโสธรนี่ล่ะยโสธรร้อยเอ็ดคันบ่ไกลเกินไป ก็สินำไปจังซี่นะ หรืออยู่ในอุบลราชธานีมีหม่องใดพอลอยจูดได้เนี่ยก็บอกมา อ่า แต่ว่าบ้านดอนแดงกันบ่ได้แล้วล่ะพี่น้องบ้านดอนแดงเพิ่นม่วงลำดาบเด้อเพิ่นบอกเพิ่นขออนุญาตบ่ผ่านว่าเขตอุบล ขออนุญาตบ่ได้แล้วเลยกำหนดการจูดนะ เดี๋ยวจะบังนึงที่นี่สอบถามพี่น้องว่ามีผู้เอาสูตรห่อเกียกระดาษห่อเกียกระดาษแล้วก็เล่าหาง ไอ้หางใส่สูตรหางสี่ขีดหาเหลาไปหางทวงเดินหน้าหาเส้นเอาไปล่องใส่เบิ่งอยู่บ่วันที่แปดวันหันนี่มีผู้ใดไปใส่ล่องคอมเมนต์มาเบิ่งกันนะ มันเป็นผลเป็นจังไดมันได้ผลเป็นจังได อยากฮู้นะนะ อันผู้ที่เผาหลายแล้วหางเสียบ ใส่สูตรใส่สูตรหางตัวนั้นอาจจะพอดีจังซี่นะแต่ว่า อ่าเอาไปใส่สองบังแล้วมันได้ผลอยู่บังหนึ่งบังออกสามร้อยหาวิอยู่บ้านขีมินแต่ว่าไปใส่อีกบังรุ่นอยู่บ้านน้องเลิง มันขึ้นได้อยู่แต่ว่ามันเอาหัวเดินหนักเวียงลงมา บังที่สามกะใส่จูบเมื่อวานนี่อยู่ บ้านติ้วใส่ลำตัวของสุริยาก็เอาหัวเดินคือกันก็ได้สองร้อยแปดสิบก็เลยอยากฮู้ว่าพี่น้องเอาไปใส่หาง เหลาเดินหาเส้น น้ำหนักสี่ขีดเครื่องนี่มีผู้เอาไปใส่แล้วได้ผลเป็นยังไง ลองลองคอมเมนต์มาเหมือนกันนะสิได้เอาไปต่อนอดวิจารณ์วิจัยกันต่อไปจังซี่นะ เพื่อเป็นการต่อเติมความรู้ สูตรนี่ต้องเผาหลายเท่านั้นจึงจะเต็งเล่าอยู่ถ้าเผาบ่หลายก็จะเอาหัวเดินขึ้นมาว่านนี่นะสูตรหางตัวนี้เพราะว่าหางมันเบา สร้างหญ้าเพิ่นสุริยาเพิ่นใส่หางหาขีดอืมเพิ่นใส่เพิ่นใส่หางหาขีดแต่ว่าการเผาหลังของเพิ่นก็บ่ค่อยละเอียดปานใดนะก็สิมีแน่ก็เลยเต็งเล่าอยู่พอดีนะ ประกอบกับบินสูงแน่ก็เลยได้สามร้อยสามสิบ เมื่อวานนี้ นี่ละมาข้าวข้าวพี่น้องบอกให้ว่ามันยังมันยังมันยังอยู่บางนึงนี่สิบ่ให้มันหลอกหลอนไปฮอดปีหน้า สิจัดการให้มันสิ้นซากในวันที่สิบห้าวันอาทิตย์นี่นะเพราะว่าคนล่างก็จะได้หยุดงานวันอาทิตย์พอดีสร้างยาก็ว่างวันอาทิตย์พอดีมันก็สิลงตัวพอดีก็เลยว่าสิไปวันอาทิตย์วันธรรมดาก็คงจะบ่ไปเพราะว่ามันบ่มีความพร้อมนะนะเลิกบ่สะดวกจังซี่นะ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานบั้งไฟผู้ใดเป็นจังไดเนี่ยบ้านติ้วมีผู้ใดไปเนี่ยยืนถ่าซอดบั้งไฟเพราะสองชั่วโมงมีบ่ <laughs> เขาว่าอยู่บ้านตาโกนนี่สามชั่วโมงขึ้นไปว่าซั่น เอ้ยบ่ลงคนจนเอาลงซื่อๆแกเมียบ้าน
หลายครับอีหลีเลย
อ่าผู้ใดฮู้หม่องจุดคอมเมนต์มาได้เลยพี่น้องวันที่สิบห้าวันอาทิตย์ยังเหลืออยู่บังหนึง นี่ จะได้เตรียมฟอร์มทีม มันสิเป็นจังไดแกลบไปลบมาจังนี่มันสิขึ้นแล้วบ่ขึ้นนี่